วันนี้ตำน้ำพริกกากหมูครับ เจียวกากหมูให้กรอบๆแล้วก็มาตำตำตำแล้วก็ ใส่พริกป่นครับเอาไว้ซาวเขากิน เพราะว่าปลาป่นไม่มี เนี่ยครับใช้พริกป่นพริกป่นมาจากโคราช ชอบเผ็ดๆก็ใส่หลายๆ มันอร่อยครับใส่กระปุกเอาไว้อยากกินตอนไหนก็ไปซาวเขากินอย่างอร่อย นี่ครับตำตำตำให้เข้ากัน บางคนเขาเอาไปพัด แต่นี่ไม่พัดดอกเอาไว้ซาวเขาเพราะมันมีน้ำมันอยู่นี่แล้ว นี่ครับ อร่อย ฉุน เวลาไม่มีอะไรกินก็มีแค่นี้ก็น้ำปลาซาวก็กินได้เลยอร่อย มีมะเขือ4-5 ลูกก็อยู่ได้ครบมื้อนึง <coughs> ว่าไอฉุน